สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนๆ MAXX14
สวัสดีครับ แม็กโผมปราโมทคุกิมิยะครับเฮ้ยไม่ใช่
อนุรการค่ะ
ปราโมทย์วิเลปะนะครับ
อัปเดตผลงานใหม่ๆของตัวเองหน่อยครับ จะมีมาให้ฟังกันเมื่อไหร่ครับ
นี่น้องพันธุ์ก่อนเลย
ตอนนี้ก็จริงๆถ่าย
เร็วๆนี้
MV เสร็จแล้วก็เหลือแค่ว่ารอปล่อยตอนนี้ค่ะ
เพลงเพราะมาก
แล้วของพี่โมดนะครับ จะมีเมื่อไหร่ครับ
มีครับแต่ว่าตอนนี้สานฝันให้เด็กๆก่อนก็จะมีแน่นอนเป็นการ featuring ด้วยแล้วก็เพลงตัวเองด้วย
อยากถามพี่พันธ์ว่าในโอกาสครบรอบ 20 ปีในวงการบันเทิงอยากฝากบอกอะไรกับ
20 แล้วเหรอ
แฟนๆว่ากุมภาพันธ์นี้ครบรอบ
อ๋อ
20 ปีอัลบั้มแรก
ก็ที่ผ่านมาเพิ่งจะครบรอบ 40 ปีนะคะการวางแผงอัลบั้มชุดแรกของพั้นช์ก็รู้สึกว่ามันแบบผ่านไปไวมาก แต่ว่ายังมีแฟนๆ FC ขอบคุณค่ะ
ยังหน้าเหมือนเดิมยังสวยเหมือนเดิม
<laughs> ยังมีแฟนๆ FC น้องๆ ที่แบบยังคอยแบบ support เราคอยให้กำลังใจเราตลอดอย่างเงี้ยค่ะ ก็เราก็ยังอยากจะร้องเพลงให้ฟังแบบว่ามีเพลงดีๆ มาให้ฟังไปเรื่อยๆค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันไปนานๆแบบยันแก่ไปเลยนะคะ
จะมีโอกาสได้มีแฟนมีตเล็กๆกับพี่พันธ์ครบรอบ 20 ปีไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวเราต้องรอดูแบบว่าความแบบพร้อมอีกทีหนึ่งอาจจะมีก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเสนอครับ เดี๋ยวมีใครจัดให้
รับแค่เฉพาะ10คนพอ
โอ้10 คน
บอสว่าไงครับ บอสว่าไงครับ
บอสจัดให้แน่นอนอย่างเงี้ย
จริงอะอยากจะแบบว่าถ้าจัดก็คืออยากจะจัดแบบมีพี่ๆไปหลายๆคนอะไรเงี้ยมันจะได้สนุกถ้าไปคนเดียวอาจจะเหงา
โอเคขอบคุณทั้งคู่คร
ได้
ขอบคุณค่ะ
ับ